บริการได้ไหมคะ
สวัสดีครับเห็นมีแจ้งเข้ามาว่ามีบัตรเครดิตค้างชำระครับ
ค้างชำระเรื่องอะไรคะ ค่าอะไรคะ
ผม ค่าบัตรเครดิตค้างชำระครับ
รบกวนแจ้งไปชื่อและนามสกุลเพื่อทำการตรวจสอบด้วยค่ะ
ชื่อ วิชัยครับ
นายวิชัยนะคะ
ครับนามสกุลแสงทองครับ
แสงทองนะคะ
ครับ
หมายเลขบัตรประชาชนค่ะ
จำไม่ได้ครับหมายเลขบัตรประชาชนขับรถอยู่ด้วยครับไม่รู้จะล้วงยังไงเลย
ตอนนี้นะคะถ้าอย่างนั้นรบกวนนะคะไปติดต่อที่ธนาคารกสิกรไทยดีกว่านะคะ
ธนาคารเลยนะฮะ
กสิกรไทยค่ะ
อ๋อ ครับได้ครับแล้วคุณชื่ออะไรครับผมจะได้บอกเขาว่าคุณโทรมาหา
ค่ะ ดิฉันนางสาวอนุสานะคะสัมประเสริฐดีค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารกสิกรไทยนะคะ
อ๋อ ครับผมได้ครับ
คุณได้ทำการโอนสายเข้ามานะคะดิฉันไม่ได้โทรหาคุณค่ะ
เข้าใจครับเพราะว่าคุณ
โอเคเนาะ
หลักการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ทำงานแบบนี้ผมก็เข้าใจขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะตรงนี้คุณมีหลักฐานหรือเปล่าคะ
อ่า
ถ้าไม่มีนะคะรบกวนนะคะอย่าดูถูกนะคะ
ก็ของ
รบกวนเอาชื่อดิฉันไปเช็คได้เนาะ
เรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้โธ่
เพราะดิฉันนะคะก็บอกคุณแล้วว่าคุณไปติดต่อเอง
คุณ คุณแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใครๆเขาก็รู้
ถูกต้องไหมคะเพราะคุณไม่ได้แจ้งมา
นะ
ขนาดคุณแจ้งชื่อปลอมมาดิฉันก็ยังไม่เช็คให้คุณเลย
โอ้ยคุณครับ
รบกวนทวนให้ดีนะคะ
ปกติคุณโทรเข้ามาคุณต้องรู้ประวัติผม
เช็คค่ะสมองค่ะ
ถ้าไม่รู้ประวัติผมเลยเนี่ยอันเนี้ยมันแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เช็คสมองนะคะ เช็คสมองค่ะดิฉันไม่ได้ คุณคะ
คุณทำได้แค่สายละ 10 บาท
ขนาดคุณวิชัยแสงทอง คุณคะ
ถ้าคุณทำได้แค่สายละ10 บาท
10 บาท 20 บาทก็ช่างค่ะเรื่องแต่คุณเพราะดิฉันไม่ได้เกี่ยวกับคุณดิฉันแจ้งคุณไป
โอ้โห
ให้คุณไปติดต่อเอง
นะครับไม่เป็นไรนะครับเสียงคุณจะอยู่ในคลิป
ถูกไหมล่ะคะ
EP 15คุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อ่า
ติดตามนะครับ
ไม่ได้เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่อยากติดตามค่ะไร้สาระ
ขอบคุณที่โทรมา บ่อยๆนะครับผมชอบ